นี่กำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ อุ้ยงามๆเลยครับดอกนี้ ถือว่างามครับ อุ้ยขามันใหญ่มั่งครับ อุ้ยดอกมันใหญ่ เต็มตาเลยครับบัดนี้ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พาขึ้นดอยเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผมมากับ น้องแพงครับผมแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้เนาะครับเนาะพบกันมื้อนี้ก็ วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ผมก็ลืมบอก <laughs> บางคลิปก็บ่ได้บอกเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนว่าลืมนี่แหละหอดป่าเห็ดแล้วก็ใจจดใจจ่ออยู่กับเห็ดอ้าวบ่รู้ว่าสิหมานเห็ดหยังครับผม จึงได้ก็ติดตามลุ้นนำกันครับ ได้เห็ดอันนี้หมู่นึงเนี่ยเห็ดกอเขียวเห็ดนาเขียวเนาะครับเนาะมันก็รสชาติคือเห็ดนาแลนั่นแหละครับนี่ครับ ดอก บานแล้วล่ะดอกตูมก็กำลังงาม เห็ดกอแดงดอกนึงครับ สองดอก ขาผุ เห็ดกอนี่ครับ มองนี่เมื่อวานผมมาเก็บนะครับนี่ขึ้นมาอีกละ กำลังพอแกงครับ ดอกนี้บานแล้วครับ พี่เด็ก เกิด นี่ขึ้นมาอีก นี่ดอกหนึ่ง สองดอกครับเมื่อวานผมเก็บตรงนี้ครับ ผมคอนดำๆนี่ครับ สองดอก แม่นบ่เออแม่น นี่ เออหลายดอกนะครับ ดอกกำลังตาหักครับ อู้นี่ดอกนึง นี่ครับผม เห็ดก่อแดงใหญ่ดอกกำลังตุ่มๆครับ อืม ปีละงางเลยดอกนี้ นี่ขึ้นมาอีกแล้วดอกหนึ่งครับ อ่ะมองแล้วดอกสองดอกไปครับเดี๋ยวก็มันครับผม มีอีกบ่ เดี๋ยว เบิ่งดีๆ อืมถึกแทะ นี่เห็ดแดงขม ถ้าคนบ่เคยเก็บ มาเก็บนี่ก็ ที่คิดว่าชนิดเดียวกันครับผมคือกันนะครับดอกตุ่มๆแต่ว่าอันนี้ขมด้วยครับเด้อสังเกตจากกลีบดอกมันที่แข็งๆครับ เห็นไหมครับ ออกเหลืองเนาะครับเนาะ คล้ายกัน นี่หลายคนก็คิดว่าชนิดเดียวกันครับ แต่ว่าอันนี้ ขมครับผมเนี่ยขม ดอกแก่มันนี่เป็นขาแดงๆ อันนี้ดอกอ่อนอยู่กำลังเริ่มแดงครับ บางดอกก็บ่แดงนะครับแต่ว่าขม นี่ดอกแก่มันครับ นี่นี่ อันนี้ชนิดขม ขมกว่าเห็ดคาครับ ถ้าคนเคย เก็บประจำก็สิมองออกนะครับผม คนใดที่บ่ชำนาญก็สิเก็บรวมใส่กันไปไปแกงมันสิขมเบิดหม้อนะครับ เบิ่งดีๆครับผม ห่มนี่คนเคลียร์มุนเอเล่ครับ แปลนเอิดเติด <laughs> บ่มีพอดอกครับผมถ้าได้เคลียร์มันแล้ว เบิด นี่ เพิ่นเหยียบใบไม้ใบหญ้าแบบนี้แหละ เหลือดอกเดียวครับ อีกโฮมหนึ่งครับแต่ละโฮมอยู่ไกลกันเติบนะครับ อันนี้ผมตัดภาพมาเลย อันนี้เป็นต้นกอต้นเงาะป่าเนาะครับเนาะที่เขาเอิ้นนี่ครับใบมัน ใบน้อยๆแบบนี้ นี่ ต้นมันกันนี่ครับ โฮมกอ เห็ดเผิ่ง ปวกกินครับ เห็ดเผิ่งข้าวเจ้าครับเนี่ย เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว สามดอก เห็ดผึ้งเหลืองครับ นี่เห็ดผึ้งเริ่มเกิดอีกแล้วครับ อีกสองดอกครับผมยางงามเลย อู้ดอกบางใหญ่ครับผม มีตุ่มนึง นี่ครับ ต้องมีดอกน้อยนะ อีกสามสี่ดอกก็แกงอิ่มแล้วครับ ดอกน้อยกำลังขึ้น ดอกหนึ่งงามครับผม นี่เห็นไหมครับดอกนี้ หลีอยู่ ถ้าคนบ่รู้จักโฮมก็สิย่าง แบบผ่านๆครับบ่ได้เบิ่งดีนี่ แถมหลบอยู่ใต้ใบไม้ แนมเห็นน้อยหนึ่ง อุ๊ยดอกงามตัวละนี่ครับ ดอกเดียวครับ อีกดอกหนึ่ง เมื่อวานบ่มีเลยบ่เห็นกำลังขึ้น นี่ดอกหนึ่ง ใหญ่เร็วเติบกับเห็ด จุ่มหนึ่ง ดีอยู่นี่บ่มีคนเห็น นี่ครับ บานเลยครับ เสียงคนหลายหลายมื้อนี้ นี่ สดอยู่ครับ เห็ดหน้าแหล่ ดอกหนึ่งครับ อืมเห็ดไข่ ดอกยางงามเลยครับ ดอกหนึ่ง พอได้เก็บ ดอกเรือตา <laughs> นี่ครับดอกที่มันซ่อนอยู่นะครับ เพิ่นมาแต่เช้ามืดบ่ค่อยเห็นปานใด เห็นบ่ครับหาเบิ่งดีๆครับผม ยังอยู่โฮมเก่านะครับบ่ใหญ่บ่ได้ย้ายโฮมเที่ยนี่ครับใต้ใบไม้ครับ กำลังงาม ดีอีกครับ ดอกนึง เอาทรงสิหมานอยู่เนาะครับเนาะ อีกดอกนึงครับ นาแลครับ บ่มีหมู่ครับมันขึ้นดอกเดียว ว่ามันก้อนหิน <laughs> เห็ดก่อแดงครับ อู้ดอกหนึ่งเห็นบ่ครับ นี่ครับ เก็บอย่างนี้ครับอยู่ใต้ร่มไม้ครับดอกนึง เห็ดละโงกครับ <laughs> ดอกเดียวตั้งโคโลอยู่ครับ ละโงกขาว ละโงกเหลืองดอกนึงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่เห็ดนาแหล่ก็โดนๆพ่อครับนี่ มีอยู่นี่สองสามดอก ดอกแข็งดีครับ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้บ่ได้ครับเปื่อย นี่ พอเห็ดแดงขมอีกแล้วครับอันนี้ก็ขมครับ ลักษณะ ดอกมันที่บ่กลมปานใดครับมันที่เบี้ยวๆ ถ้าดอกตูมนี่แห้งเบิ่งยากครับเนี่ย เห็นไหมครับ อุ้ยคือกันเดะเลยครับ อันน่ะเพิ่นเก็บไว้เพิ่นยังบ่เอาครับ แสดงว่าคนมาแล้วครับหม่องนี้ สังเกตยากเติบครับ อันน่ะ บ่มีคนเอาครับ ชนิดนี้ ต้อง ใส่ความชำนาญเติบนะครับไปเก็บเห็ด อันนี้เห็ดเห็ดผึ้งเขา พอได้อยู่นะครับเนาะ ฝนตกแล้วครับตอนนี้ อุ้ย วันเสาร์นี้แดดออกอยู่ฝนตกแล้วครับ นี่อันนี้จังหวาน อุ้ยห้อยเพิ่นเก็บดอกใหญ่ไปครับ ห้อยขาเห็ด เห็ดไข่กำลังขึ้นครับ เอารถ จงไว้ จงไว้บ่เหลือหมื่น กำลังจูบ อีกดอกนึง พูนแนมเห็นอยู่พุ่นสองดอกครับ กอเห็ดกอนี่ก็อีกโฮมหนึงครับผม พุ่นอีกดอกนึง โอ้ เกิดอยู่ลึก ดอกนึงครับ เห็ดหน้าแร่ครับ เอาก่อน ดอกนี้บานแล้วครับ ปาดขาบางไงครับผม พูดนะ ตกตกหยุดหยุดครับฝนก็ได้ กำลังได้เท่านี้ครับ นี่นาแลอีกดอกนึงครับ ดอกนึงครับ หลีดีดี นี่ครับผม งามๆเลยครับ เห็ดนาแลครับสองสามดอก ดอกหนาดีครับเห็ดนาแลนี่ ดอกหนึ่งครับ ถือว่างามครับ อุ้ยขามันใหญ่ ดอกนี้กำลังเกิด อู้อีกดอกหนึ่งเห็นบ่ครับ นี่ เหยียบบ่เห็น เห็ดนาแหละ ดอกงามอยู่ครับ มีอยู่สองดอกครับ อีกดอกหนึ่ง กับต้นไม้หันดอกหนึ่งครับ โอ้ขึ้นล้าแล้วครับบ่ได้ ดอกนี้ได้อยู่ ดีเลย อ๋อหมองโฮมนี่ใบไม้ลายครับขึ้นล้าครับผม ดอกนี้ดีอยู่ อืมนี่ดอกหนึ่ง ขึ้นล้าคือกันครับ ดีบ่ เท่าโพด ปล่อยไว้เนาะครับเนาะ หาดอกแข็งๆครับเปื่อย พอได้อยู่ดอกนี้ เป็นละโงกครับ ละโงกขาว อู้นี่สองดอกครับผม ดอกนึง นี่สองดอกงามๆเลยครับ นี่ครับผมหมานเห็ดกอครับผมมื้อนี้ สองสามดอก ได้บ่เนาะดอกนี่ ทันทีสองดอกครับ ดอกนี้ผมปล่อยไว้ดอกนึงครับ สองดอกนี้ครับ กำลังงาม นี่สดอยู่ครับดอกนี้ อีกดอกนึงครับผม ดอกตูม โพนเห็ดไข่ครับนี่ดอกหนึ่งครับเนี่ย เกิดบ่หลาย ดอกหนึ่งครับ โอ้ยเมื่อยปีนเขาครับผม นี่ครับ เห็ดกอดอกงามๆนะครับเนาะ ทั้งคุณบานแล้วครับ ดอกตูมครับสองตูม นี่ ปูนตูมหนึ่ง นี่ครับ อู้นี่ดอกแดงงามๆเลยครับ สองสามดอก นี่กำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดอกหนึ่งครับผม อุ้ยงามเลยครับ ดอกหนึ่งครับ อุ้ยดอกใหญ่ เต็มตาเลยครับบัดนี้ ดอกหนึ่งครับ อุ้ยงามๆเลยครับดอกนี้ ดอกหนึ่งครับ ของแพงเก็บอยู่นั่น ผมเห็นอยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ใบไม้ใบเดียวปกกับบ่เห็นนะครับรีตาได้ อุ้ยสะออดครับผมเห็ดกอ ดอกงามๆครับมื้อนี้ดอกแดงที่ <laughs> ใบไม้ปกอยู่ครับสองดอกงามๆเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็หาออกมาหอดทางออกแล้วครับ ผลงานที่ได้ก็ถือว่ามานเติบพี่น้องครับผมนี่ครับเห็ดก่อแดงเนาะครับเนาะ ดอกบานดอกตูมครับผม เก็บหมดเลยครับ นี่ก็ของน้องแพงครับผมโอ้เห็ดตะไคร้มีหลายป่ะเนี่ย เห็ดตะไคร้ครับเนี่ยดอกงามๆอืมเห็ดก่อแดงก็ดอกงามครับผมนี่เห็ดมันปูเห็ดสามปีก็ได้แน่อยู่ครับแต่ว่าบ่หลายครับเห็ดสามปีนี่
มีอยู่ข้างล่างอยู่เจ้า
อยากยุบแล้วครับฝนมันตก เอาถือว่ามันมันครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับผมถ้ามักจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้มันเตอร์ครับผมเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่มือใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันมันครับผม
นี่ของแพงเจ้า
โอ้ ดอกงามๆเลยเนาะเห็ดกอกำลังออกมื้ออื่นก็น่าสิมีอีกอยู่ครับเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนะครับผม
ก็ว่านะ เจ้า